เนื้อปลาทองใช่ไหม ปลาอะไร
ทองนะครับ นี่ภาษาอังกฤษนี่ไง เขาเรียกเนี่ย ออเรนด้า
อ๋อ
แต่ประเทศไทยจะนี่ แต่ประเทศไทยเขาจะแบ่งแม่ ไอ้จะนี่ ไอ้ถ้าในไทยจะไม่เรียกออเรนด้า เขาเรียกตันโจ ออเรนด้าอยู่
ไหน
เนี่ย มาขายในไทยเป็น 100 ปีแล้ว อยู่ร้านนั้นแม่เห็นแรดแดงใช่ไหมแม่
อันนี้น้ำใสกว่าเนาะ ที่น้ำมันจะขุ่น
มันจะเหมือนปลากระดีเนี่ยแม่ดูรูปร่างแรดมันใหญ่ หนักเป็น 5-6 โลอ่ะ
มันไม่กัดกันเนาะ
ก้าวร้าวนิดหน่อยแต่ไม่แรงมาก เลี้ยงสวยงามได้เลย พัด
โอ้
ปลาตะพัด ปัจจุบันนะเขาเรียกปลามังกร ถ้าคำเก่าเรียกปลาตะพัด ไหนนะ นี่ไง ไทยออเรนด้าเนี่ยปลาไทย
อ๋อ สีน้ำตาลเนาะ
ทอง
สวย
ท้องสีเหลือง หลังสีน้ำตาล ใหญ่ได้อีก โตเท่ากำปั้น โตได้อีก เออ นี่นกแก้ว
นะ ก็ปลาไต้หวันเนี่ย
เพาะพันธุ์จากที่นั่น
อ๋อ เพาะพันธุ์ไต้หวัน
ใช่ บ้านเกิดมันจริงๆ แอฟริกา ตัวนายนี่ก็ผมล่าง
เมื่อกี้ไม่ค่อยเห็นเนาะ อ๋อ นี่หัวปูด ใสมากเลย
วันนี้ มันดุนะแม่ ดุนะไอ้ตัวนี้
ดุอ่ะ
ดุครับ มันมีขาวกับดำ หน้ามันเหมือนนกแก้ว แม่ว่าเหมือน ภาษาไทยเรียกว่าหมอนกแก้ว หน้ามันจะเหมือนนกแก้ว
เทวดาใหญ่
ครับ เทวดาตัวใหญ่ อันนั้นปลาปอม ปอมปลาดวดตัวใหญ่ ปอมปลาดวด
ปอมปลาดัว
ครับ
ภาษาอะไร
แอฟริกา
แอฟริกา สวยเนาะ
ใหญ่นิด ใหญ่นิด
เลยว่าเคยที่เปลี่ยนไหม เคยที่ว่าไหม
แม่รู้จักมันไหมแม่
ปลาอะไร
ปลาจูบ
ปลาจูบ
แต่ท่าทางปากเนี่ยมันกำลังจูบ
อ๋อ
เนี่ยเราเลยเรียกมัน คนไทยเรียกปลาจูบ เนี่ยมันจูบแล้วเนี่ย อันนั้นสามสีเนี่ย อันนี้คือเสน่ห์ผมชี้ได้ สารนี้สามสี ส่วนในตัวนี้ตัวกลมๆเนี่ยที่กำลังมาเนี่ย ภาษาไทยเรียกเกล็ดแก้ว อันเนี้ย เกล็ดมันเป็นเกล็ดมันแก้ว และมันเป็นปลาทองสายพันธุ์ไทย ทองจีน
ปลาทองจีน
ตันโจ
อ๋อ สวยนะนี่ขาวแล้วก็มีสีแดง
คือเป็นตัวสีขาว หัวสีเงิน เรียกกันตันโจ
ปลาเลย
แม่ต้องมาดูข้างๆ
另一方面呢，马来西亚全国小园主协会不仅种植植园农业
หน้ามันแปลกๆ ไอ้นี่
อะไรนะครับๆ
หน้าแปลก
ไอ้นี่เขาเรียกกันโคเมด
โอ้
ลูกผสมปลาทองกับปลาคาร์ฟ
โอ้ย สวยมากเลยเนาะ
ตัวเป็นปลาคาร์ฟแต่ครีบเป็นปลาทอง
ใสมากเลย
วันนี้ มันดุนะแม่ ดุนะไอ้ตัวนี้
ดุอ่ะ
ดุครับ มันมีขาวกับดำ
你要怎